โอเคก็สวัสดีทุกคนฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BombCrypto นะผมต้านะครับ วันนี้ก็มาเปิด จอนะครับ เปิดตัวเออห้า ไอ ดี นะครับ ไอ ดี ละสิบห้าตัวนะ แล้วก็เอออันนี้เป็น ไอ ดี ฝากเปิดนะครับ ไอ ดี ฝากเปิดทั้งหมดเลยนะห้าจอนะครับที่ผมจะมาเปิดวันนี้หมด Bcoin ไปประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ Bcoin นะครับ อันนี้ก็ขอให้น้องโชคดีนะครับ วันนี้ก็พี่ก็จะมาเปิดตัวด้วยนะ อันนี้ ไอ ดี ของผมนะครับ ผมก็จะเนียนๆเปิดด้วยเพราะว่า มันมีคนบอกว่าถ้าเปิดว่าเปิดหลายจอพร้อมกันแล้วก็กดทีละจอไปเขาบอกว่าจะได้ตัวดีนะ อันนี้ผมขอเคลมเลยนะครับ เคลมจากกล่องไปเลยนะ ไม่รู้จะได้ตัวดีกับเขาหรือเปล่าเอ้ย ไม่ได้ เราต้องซื้อทีละตัว เดี๋ยวผมขอซื้อ ไอ ดี ของผมก่อนนะครับ ผมขอซื้อ ไอ ดี ของผมก่อน ก็จะซื้อ เอ่อ จะซื้อ สี่ ตัวนะครับ แล้วก็รอเปิดครั้งเดียวในหีบนะ อันนี้ก็ไม่รู้จะได้ตัวดีหรือเปล่านะครับ รอดูเหมือนกัน เพราะว่า ไอ ดี ตัวเองนี่ก็ ไอ ดี นี้ไม่ค่อยได้ตัวดีเท่าไหร่นะครับ ผมก็แบบก็ปงๆแล้วนะครับ เปิดมา สามสิบ ตัวนะ ได้ เอส อาร์ ตัวหนึ่ง แล้วก็ได้แรสองตัวนะครับ นอกนั้น common หมด วันนี้ก็มาแก้มือ ไอ ดี นี้ ส่วน ห้า ไอ ดี ที่เหลือนะ ก็ขอให้ได้ตัวดีๆนะครับ เพราะว่าไอ้นี้คือผมรับฝากจอนะ ดูบอมด้านขวานะครับ จอบอมเพียบ โอเค เคลมได้ สี่สิบ กว่าบีคอยนะ เดี๋ยว เดี๋ยวไปซื้อตัวกันเลย อันนี้ครับ ไอ ดี หลักผมมีแค่นี้ ไม่รู้จะมองเห็นกันหรือเปล่านะ เพราะว่าผมปรับหน้าจอให้มันเล็กนะครับ เราซื้อ ห้า ตัวไม่ได้วะ เดี๋ยวซื้อทีละตัวก็ได้นะครับ ซื้อทีละตัวเอาแล้วก็ไปรอเคลมนะ รอเคลมในในหีบเอานะครับ เพราะว่าผมจะไม่เปิดทีละตัวแบบนี้นะ มันเสียเวลานะครับ เราซื้อแล้วเราก็ไปรอเคลมในหีบเอา ตามนี้นะฮะ รอดู hardware wallet ยุ่งยากนิดนึงนะครับ เวลาหลุดเนี่ยก็ ต้องออกมากดนะ ถ้าเกิดว่าไม่กดมันก็จะไม่เชื่อมต่อให้นะ ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่จะบอทนะ ผมแนะนำให้แบบ เออเล่น ไอ ดี ที่ไม่มีฮาร์ดแวร์ดีกว่านะ แล้วก็ป้องกันโดยการไม่เข้าเว็บมั่วเอาแค่นี้ก็พอแล้วครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ยไปกรอก กรอก seed MetaMask ใส่พวกลิงก์ AirDrop เนี่ยก็จะโดนแฮ็กนะ โอเค เดี๋ยวก็เดี๋ยวผมตัดเอ่อตอนที่ซื้อตัวครบ สี่ ตัวเสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวตัดไปเลยก็ได้
A few moments later.
มาแล้ว โอเค เสร็จเรียบร้อย โอเคครับ ตอนนี้ก็ซื้อตัวที่เรียบร้อยนะ สี่ ตัวนะครับ อยู่ในหีบละนะครับ ในหีบละ เอ้ย อยู่ไหนวะ โอเค สี่ ตัวอยู่ในหีบ เดี๋ยวผมขอซ่อน เอส อาร์ ผมไว้ก่อน อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ใครจะเชื่อก็เชื่อ ไม่เชื่อก็แล้วแต่นะ ก็ ไอ้นี้ผมจะอยู่ในหีบนะครับ ตอนนี้ว่าก็จะเคลมพร้อมกันกับ เออ เดี๋ยวผมขอเปิด ไอ ดี นี้ก่อนเลยครับ ขอเปิดตัวนี้ก่อน เปิดก่อนได้เปรียบฮะ เปิด ไอ ดี ของ น้องก็จินะฮะ อันนี้เป็น สิบ ตัวนะครับ ที่เราจะเปิด เราจะเปิดไล่ ไอ ดี ไปเลยนะครับ ก็ ไอ ดี นี้ ไอ ดี นี้ ไอ ดี นี้ถอยหลังไปเรื่อยๆนะ จะถึง ไอ ดี ผมนะครับ อันนี้ก็ เปิดเคลมตัวอาจจะนานนิดนึงนะ โอเคครับ ตอนนี้ก็มาให้จ่ายค่าแก๊สเปิดตัวแล้ว อันนี้ไม่ไม่รู้จ่ายค่าแก๊สเปิดตัว หรือว่าเออค่าแก๊สในการซื้อซื้อตัวนะครับ เดี๋ยวขอดูก่อน น่าจะเป็นค่าแก๊สการซื้อตัวนะ แล้วก็จะจ่ายอีกทีคือค่าแก๊สการเปิดตัวนะครับ เพราะว่าตอนนี้เหรียญยังไม่ถูกหักนะฮะ โอเค ตอนนี้ก็มิ้นมิ้นตัวเรียบร้อยนะครับ อันนี้จ่ายค่าเปิดตัวนะ เดี๋ยวผมจะค้างไว้ตัวแรกก่อนนะครับ ค้างไว้ตัวนี้ตัวแรกก่อน เดี๋ยวรอดูว่าจะได้ตัวอะไรบ้าง ตัวแรกก็ขอเปิดมาสวยๆก่อนเด้อ ขอ เอส อาร์ ตัวแรกได้ rare นี่แหละที่ต้องการ rare ตัวแรกนะฮะ แล้วก็ไป ไอ ดี ที่สองนะ ไอ ดี ที่สองนะฮะสิบตัวนะ rare ถังเขียวด้วยนะ ถังเขียวแล้วก็ตีหีบนะฮะ อันนี้น่าจะเป็น power หกนะครับ speed ห้า แล้วก็เออ stamina สี่ stamina นี่ไม่ค่อยสำคัญนะครับ เพราะว่าเราปล่อยบอททุกเอ่อทุก หกสิบ นาทีนะ มันยังชาร์จไม่เต็มแน่นอนนะฮะ แต่ว่า stat ตัวนี้ถือว่าค่อนข้างดีนะ ไอ้ power ถ้ามันเป็น power หก ก็เป็น power แปด นะครับ เพราะว่าบวกตัวตีหีบไปด้วย แล้วก็มีถังเขียวอีก อันนี้คือถือว่าเป็น rare ที่ดีพอสมควรนะ โอเค อันนี้จ่ายค่าแก๊สมิ้นตัวป่าวะ โอเค จ่ายค่าแก๊สมิ้นตัวนะครับ ยังไม่ได้จ่ายค่าแก๊สเปิดตัวนะตัวนี้ ตัวแรกขอดีๆนะฮะ เปิดมาขอสวยๆเลย ขอสวยๆเลยทั้ง ห้า จอ หก จอนะฮะ เดี๋ยวเราเปิดพร้อมกันเลยได้ไหม น่าจะเปิดพร้อมกันได้นะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดพร้อมกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเพราะว่าเสียเวลารอทีละ ไอ ดี นะ เพราะว่ากว่าจะได้ ไอ ดี หนึ่งนี่ก็นานพอสมควรนะผมว่า
A few moments later.
อันนี้เรา โอ้โห common กบฟ้า common แต่วิ่งไวอยู่ แต่อันนี้คือไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับตัวนี้ เดี๋ยวมาดูตัวใหม่ อันนี้เป็นน่าจะดูจอสามต่อไป เฮ้ย จออื่นยังมิ้นตัวไม่เสร็จอยู่เหรอ ผมนึกว่ามันเป็นการเปิดตัวไปแล้วจอนี้นะฮะ โอเค เหรียญซื้อเรียบร้อย แต่ว่าฮีโร่น่าจะอยู่ในหีบ เดี๋ยวขอเคม เคมออกมาเลยแล้วกัน เปิดทีละตัวพร้อมกันสลับกันเปิดเลยนะ มันจะได้ไวนะครับ โอเค เคมเปิดตัวไป ไม่รู้จอไหนจะมาก่อนนะครับ ไม่รู้จอไหนจะมาก่อนนะ โอเค เปิดไปพร้อมกันสามจอนะ พอได้ห้าจอครบเดี๋ยวก็ไปจอผมต่อเลยนะครับ จอไหนมาก่อนก็ได้นะ มีค่าเท่ากัน เพราะว่าเดี๋ยวผมรอ รอให้มันพร้อมกันแล้วก็มาเปิดเคมตัวน้อย โอ้โห common มา common แวมไพร์ ตอนนี้ power สอง speed สองนะ ไม่รู้ โอ้โห common ล้วนว่ะ ไม่รู้จะเห็นชัดกันหรือเปล่านะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าไม่ชัดเดี๋ยวผมจะซูมให้นะครับ เพราะว่ามันก็ใช้หน้าจอแค่นิดเดียวนะ ตอนเปิดนะครับ อันนี้จ่ายค่าเปิดตัวนะ จอนี้ ไอ ดี ผมนะ ขอ ขอตัวสีก่อน โอ้โห ยังต้องมาฮาร์ดแวร์อีกเหรอ เนี่ยครับ ใช้ฮาร์ดแวร์ยุ่งยากนิดหนึ่งตรงนี้นะ อันนี้เป็นค่าแก๊สเปิดตัวนะครับ ค่าแก๊สเปิดตัวแล้ว เพราะว่าเราไปมิ้นท์มาแล้วสี่ตัวนะฮะ ไม่รู้จะได้ ไอ ดี เท่าไหร่นะดูกัน ได้ ไอ ดี ตามหลังตัวนี้หรือเปล่า หรือว่า ไอ ดี ได้ก่อนหน้านี้ เพราะว่าอันนี้คือเราซื้อก่อนเพื่อนไง เราซื้อตัวมาก่อนเพื่อน แต่ว่าเรายังไม่เปิด โอ้โห common สัตว์ อันนี้เปิดต่อเลยครับ โอเค common สามสาม อือหือ common เอ้ย rare มาอยู่ rare เออ rare ตีหีบแรงแล้วก็เออวิ่งทะลุนะฮะ อันนี้น่าจะเป็น stat หกนะหกทั้งคู่นะครับ อือ common อือ common เอดามา อือ rare เอ้ย ไม่ใช่ common อันนี้ก็ common อีก โอ้โห rare อันนี้คือ rare สามจอแล้วใช่ไหม rare สามจอแล้วนะครับ อันนี้ก็ rare มาแล้ว อืม ต่อไป common common อยู่ common อยู่ ตัวที่สามของเราแล้ว อือหือ โอ้โห ขี้กากสุด อันนี้ เปิดตัวต่อไปนะฮะ common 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 ตีตีหีบ อือหือ ตัวสีสีม่วงยังไม่มาเลย สีม่วงสีแดง โอ้โห common หมด ของเรา common หมด อือหือน่าเกลียดอันนี้ เปิดต่อ อาจารย์แดงมาเถอะ ขอร้อง เราเปิดจอนี้ยังไม่เคยได้ตัวดีนะ ยัง common อยู่ฮะ อันนี้ก็ common เออ หมดแล้ว ไม่นะ โอ้โห จอนี้ไม่ได้อะไรเลย ตาย ยัง common อยู่นะครับ สองจอ โอ้ epic อือหือ มากับมือ epic ทั้งเขียววิ่งทะลุ ตีกระจาย แล้วก็มีตีหีบนะ epic มาว่ะ stat สิบเอ็ด สิบสอง สิบเอ็ดนะฮะ ยังดีอยู่ ยังดีอยู่ ไอ ดี นี้ เฮ้ย ไอ ดี ล่างนี่แบบโคตรเอา อันนี้ โอ้โห rare มาแล้ว rare หนึ่งตัวฮะ แล้วก็ อืม common โอเค เปิดต่อตัวนี้ โอเค ยัง common อยู่ โอ้โห rare rare มาอีกแล้วเฮ้ย rare สามสองตัวแล้ว มี rare ตีหีบแล้วก็วิ่งทะลุนะครับ อันนี้ดีอยู่นะ แม่มดตัวนี้ดีอยู่ โอเค common rare ตัวนี้ rare กบ โอ้โห super rare มา อันนี้ skill ดีมากเลยนะ skill เออถังเขียวถังฟ้าแล้วก็ตีทะลุนะฮะ อันนี้ดีอยู่ดีอยู่ตัวนี้ อืม rare โอเค rare ถังเขียว power ห้า speed หก ได้อยู่ครับ หมดยัง ยังเหลือ common common อยู่ common มา common อ๋อ common ทั้งชุดนะฮะ ต่อไปหมดยัง ยังเหลือ common อีก อืม common ถังเขียว common ถังเขียวอีกแล้ว common อีกแล้ว ไม่นะ common หมดเลยเหรอ อันนี้ก็ common นะฮะ common เหมือนเดิม เฮ้ย rare rare ตีกระจาย เฮ้ย rare ตีทะลุ วิ่งห้า power สี่นะฮะ โอเค common โอเค common อยู่ หมดยัง หมดแล้ว ไอ ดี นี้ได้อะไรบ้าง ได้ rare ตัวเดียว ไอ ดี นี้ อืมเปิด rare มาแล้วก็ไม่ไม่ได้อะไรเพิ่มเลยนะฮะ ไอ ดีที่ได้อะไรบ้าง ได้ rare สองตัว ได้ epic ตัวหนึ่งนะ ในสิบตัวนะ epic นี้ skill ดีนะ
Nice.
ตัวนี้ skill ดีนะครับ epic ตัวนี้ อันนี้ rare ตัวสุดท้ายใช่ไหม ได้ rare สองตัว ไอ ดี นี้ได้ rare สองตัว ไอ ดี ผมไม่ได้อะไรเลยเหรอวะ มันยัง common ล้วนหมดเหมือนเดิมนะครับ ได้ common ล้วนเหมือนเดิม โอเค ไอ ดี นี้ได้อะไรบ้าง ได้ super rare ตัวหนึ่ง ได้ rare ตัวหนึ่ง ก็ rare ยังมีถังเขียวถังฟ้าถือว่าโอเคอยู่นะครับ ถือว่าโอเคอยู่ ตัวนี้ก็มีตีกงนะ เอ้ย ตีกงกับตีหีบนะ ส่วน ไอ ดี แรกนะฮะ ได้อะไรบ้าง ได้ rare ตัวเดียวเหรอ โอเค ได้ rare ตัวเดียวนะครับ ต่อไปเปิดอีกห้าตัวนะ เปิดอีกห้าตัวเดี๋ยวขอมิ้นพร้อมกันเลยนะครับ ขอมิ้นห้าตัวพร้อมกันเลย ไอ ดี หลักเราไม่ได้อะไรเลย ยังตัวขี้กากเหมือนเดิมนะฮะ ไอ ดี นี้ไม่ได้อะไรเหมือนเดิม เอ้า มาแล้ว ไอ ดี ไหนจะเป็น ไอ ดี แรกของเรา เดี๋ยวเดี๋ยวขอคัดตัวกระป๋องกระแปงออกก่อนครับ เดี๋ยวยัดตัวโหดเข้ากัน เออ เอาตัววิ่งสาม power เฮ้ย ตัวนี้ต้องเฮ้ย ได้แรว่ะ จอแรกได้แรแล้วฮะ อันนี้ต้องไปเปิดหีบเหรอ ได้นะ โอเค อันนี้ โอ้โห common เดี๋ยวเราเปิดทีละจอนะฮะ เราเปิดทีละจอ เดี๋ยว ไอ ดี หลักผมยังไม่ทำอะไรแล้วกันฮะ เพราะว่า ไอ ดี นี้ <laughs> ไม่เอ้ย ทำไมมันได้ตัวกากจังวะ ได้ตัวกากก็ได้ตัวกากยาวเลยนะ ไม่เป็นไรนะ common อยู่ อันนี้ rare power สาม power โคตรน้อยนะ power เหมือน เออเหมือน common เลย โอ้โห rare อีกแล้ว อันนี้น่าจะดีนะครับ rare มา โอ้โห common โอเค แพทนี้ rare มาสอง อืม common ตีกง เอ้ย ตีหีบ โอ้โห super rare รหัสนี้ epic ใช่ไหม รหัสนี้ epic มาแล้วก็มี super rare power เก้า บวกอันนี้ก็เป็น สิบเอ็ด นะครับ อันนี้ดีอยู่ ไอ ไอดีนี้ดีอยู่ โอ้โห rare กบ สวยฮะ สวยทุกจอ ได้อยู่ โอเค อันนี้ common เปิด common อันนี้ตัวที่สามแล้วนะครับ โอ้โห rare ซ้ำ rare เหมือนเดิมเหรอวะ มีตีทะลุ อืม rare power สามเหรอ ไม่นะ อาจารย์แดงจะไปเหรอ โอ้โห โอ้โห กบ stat อันนี้โคตรขี้กากบอกเลย อันนี้คือกาก น่าจะกากสุดแหละ ตั้งแต่เปิดมานะ ตัวสุดท้ายของล็อตหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน common อยู่ โอ้โห rare เฮ้ย rare ซ้อนกันหลายตัวมาก ไอตัวนี้ มันซ้อนกันกี่ตัววะเนี่ย อันนี้ตัวที่สี่หรือเปล่า ไม่แน่ใจ หรือว่าตัวที่ห้าละอุ้ย super rare มา ยังได้ super rare อยู่ฮะ อันนี้เป็น super rare โอเค common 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 หมดไหม โอเค common หมดนะฮะ หมดหรือยังวะ หมดแล้ว ก็ ไอ ดี นี้นะครับ ได้ super rare หนึ่งตัว แล้วก็ rare สองตัวนะฮะ สิบห้าตัว โอเค ไอ ดี นี้น่าจะดีอยู่นะ rare หนึ่ง rare สอง แล้วก็ super rare หนึ่งนะฮะ ไม่มีถังเขียว แล้วก็ epic มา epic มีถังเขียว โอเค ส่วน ไอ ดี นี้ rare หนึ่งตัว rare สองตัว rare สามตัว rare สี่ตัว rare ห้าตัวเลยเหรอ ก็ rare ห้าตัวน่าจะดีอยู่นะครับ น่าจะดีอยู่ ไอ ดี นี้
Nice.
rare ติด rare ติดกันสามตัวเลยดีอยู่นะ อันนี้นี่ดีอยู่ แล้วก็ ไอ ดี นี้นะฮะ มีอะไรบ้าง มีอะไรกับเขาไหมนี่ มี super rare ตัวหนึ่ง แล้วก็ rare สองตัวนะครับ ได้ super rare ตัวหนึ่ง rare สองตัว แต่ว่า super rare นี่ดีอยู่นะ มีตีทะลุนะฮะ มีตีทะลุแล้วก็ทางเขียวทางฟ้านะ ส่วน ไอ ดี นี้น่าจะยับสุดนะฮะ มีแค่ rare ตัวเดียว นอกนั้นก็ common ล้วนนะ ไอ ดี จอแรก ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูมันทำงานกันยังไง ดู Epic มันไวขนาดไหนนะครับ ดู อันนี้คือ Epic นะครับ มันวิ่งแบบวิ่งโคตรไวเลย ไอ ดี ที่มีพวก super rare ก็ดีอยู่เด้อ ส่วน ไอ ดี นี้ rare ตัวเดียวนะครับ น่าจะทำงานค่อนข้างนานพอสมควรนะ เดี๋ยวไว้ใครที่จะเออเปิดตัวกับผมนะครับ ก็ทักไลน์เอ้ย ทักเฟซมาข้างล่างนะครับ เอ้ย ทักเฟซมาหลังไมค์นะ เดี๋ยวขอ active พวก rare พวกอะไรก่อน แล้วก็เออคลิปนี้ก็น่าจะไปแค่นี้นะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ น่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วแหละ เพราะว่าเออตอนนี้ก็น่าจะใช้เวลาเยอะพอสมควรนะในการเปิด ห้า ไอ ดี นะครับ ก็ขอบคุณเออน้องก็จินะที่ให้มาเปิดตัวนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าได้ดีได้ไม่ดีนะ ก็ไปดูกันเอานะครับ ไอ ดี นี้ก็ได้ rare ห้าตัวนะ ไอ ดี นี้ได้ rare แล้วก็ super rare ไอ ดี นี้ก็ได้ rare กับ super rare ตัวนี้ได้ super rare กับ epic นะครับ แล้วก็ rare ส่วน ไอ ดี ที่ไม่ค่อยถือว่าไม่ค่อยดีไหมผมไม่รู้ว่าเพราะว่าผมยังไม่ได้ดู stat common นะครับว่าดีหรือเปล่า แต่ว่ามี rare ตัวหนึ่งนะ ไอ ดี นี้จอสีมาทุกตัวนะครับ ไม่มี common ล้วนนะ ตามนี้นะก็ไปแล้วครับ ขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาดูขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามด้วย ฝากกดไลค์กดติดตามผมไว้ด้วย เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปหน้าจะมาทำคลิปอะไรก็ไว้เจอกันนะสำหรับวันนี้ไปละพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีฮะ